รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คุยหลังข่าวพบกับผมวุฒินันท์จันมาครับ วันนี้ผมมากันที่จังหวัดระยองครับ มาพบกับส่วนสำคัญของจังหวัดระยอง ถือว่าเป็นส่วนที่ต้องพิทักษ์นะครับ ปกป้องจังหวัดระยอง ยิ่งในช่วงนี้จังหวัดระยองครับเป็นหนึ่งในจังหวัด EEC ครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นครับที่ต้องมีการติดตามกันอย่างใกล้ชิด และคนกลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นกลุ่มสำคัญในการที่ช่วยกันตรวจสอบนะครับ แล้วก็ดูความผิดปกตินะครับ ในด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็ในเชิงอนุรักษ์ด้วยนะครับ รวมถึงดูแลภาคอุตสาหกรรม ถ้าเกิดมีประเด็นที่ ผิดพลาดไปก็จะมีการแจ้งเตือนกันตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเครือข่ายทสมจังหวัดระยองครับ ตอนนี้ผมอยู่กับท่านประธานเครือข่ายทสมระยองแล้วนั่งอยู่กับเราตรงนี้ครับ สวัสดีครับท่านประธานครับ
ครับ สวัสดีครับคุณออฟครับ
ครับ ต้องเรียนถามในมุมมองของ ท่านประธานก่อนนะฮะ เมื่อมีคนเข้ามาอยู่ นะครับ เข้ามาอยู่เยอะ ในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อมหรือการจัดการขยะ อะไรพวกนี้มันก็จะตามมา ในมุมมองของท่านประธานเอง ท่านประธานกังวลเรื่องนี้ไหมครับ
ก็กังวลอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้กลัวนะ
ครับ
ไม่ได้กลัว เพราะเรารู้เราอยู่กับมันมาตั้งแต่ปี 2040 กว่า
ครับ
นะครับ เราเห็นว่า ขยะทั่วไป ขยะชุมชน ขยะอันตราย ไม่อันตราย น้ำเสีย สภาพมันเป็นอย่างไร
ครับ
แล้วเราก็วางมาตรการการ บริหารจัดการมาตั้งแต่ปี 2552 นะครับ
อืม
ตอนนั้นก็คือคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ครับ
ที่ประกาศให้มาบตาพุดและอีก 5 ตำบลข้างเคียงเป็นเขตควบคุมมลพิษ ซึ่งเป็นไปตามคำสั่งศาลปกครองณเวลานั้น
อืม
ท้องที่ท้องถิ่นรวมทั้งจังหวัดเนี่ย
ครับ
ก็ทำแผน ลดและกำจัด ขยะหรือมลพิษอะไรพวกนี้
อืม
อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะฉะนั้นก็เราก็จะเห็นว่า
ครับ
ทิศทางการบริหารจัดการเนี่ยเราจะมีบ่อขยะรวมของอบจ.นะครับ
อืม
ขยะที่เคยกองเก็บกันอยู่ทั่วไป ตามท้องถิ่นต่างๆเนี่ยก็ลดลงกลายเป็นว่าจะมีศูนย์รวมแล้วเห็นไหมฮะที่อำเภอืแกลงมีของเทศบาลตำบลแกลง
อ ม ครับ
มีที่ห้วยยางก็จะเป็นรวบรวมของอบท.รอบๆนั้นแล้วก็ส่งมา ศูนย์ขยะ กำจัดขยะรวมเข้าเตาเผาที่อบจ.ที่น้ำคอกนะครับ
อืม
เพราะนั้นเริ่มการจัดการขยะเนี่ยมันก็ดีขึ้นเป็นรูปธรรมขึ้น งั้นการลักลอบทิ้งขยะตามบ่อลูกรังบ่อทรายหรือตามป่าชุมชนเนี่ยหรือตามข้างทางเนี่ย
อืม
ก็ลดน้อยไปเยอะนะครับถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถึง
อืม
70-80% นะครับ
อืม
ก็ยังมีเล็ดลอดอยู่บ้างในบางส่วนที่กลุ่มคนดื้อแพ่งนะก็เห็นอยู่ตามภาพข่าว
แสดงว่า มีบ้างนิดหนึ่ง ครับ อืม
ที่เครือข่ายเหยี่ยวข่าวทสม.นะครับเพจซูมระยองก็คือกลุ่มเดียวกันกับเหยี่ยวข่าวทสม.ซึ่งเป็น
ครับ
บุคคลซึ่งเป็นผลผลิตจากกรมส่งเสริมสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็รายงานอยู่เป็นประจำก็ดูจากหน้าสื่อทั่วๆไปได้นะครับ
อืม แสดงว่าส่วนหนึ่งที่จะต้อง เร่งพัฒนาหรือว่าปลูกฝังไปพร้อมๆกับการพัฒนาใน EEC ก็คือในเรื่องของจิตสำนึกในการที่จะช่วยกันดูแลในเรื่องของขยะหรือสิ่งแวดล้อมด้วยใช่ไหมครับ
จิตสำนึกเนี่ยมันควรติดตัวมาตั้งแต่ก้าวแรกแล้วล่ะตั้งแต่คนประจำถิ่นนะครับ
อืม
จนกระทั่งคนนอกถิ่นที่เข้ามาเนี่ย มันควรจะต้องติดตัวมาจากบ้านก่อนแล้วนะครับมันไม่ควรจะต้องมาให้ หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน หรือต้องมาสร้างกันเป็นสิบสิบปีแล้วก็ยังใช้คำว่าสร้างจิตสำนึก
อืม ครับ
จิตสำนึก สร้างแล้วเคยที่ผ่านมาเนี่ย เอาไปใช้ได้แค่ไหนเคยประเมินกันหรือยัง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคำว่าสร้างจิตสำนึกมันอยู่ในตัวตน
ครับ
เป็นปัจเจกบุคคล นะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องประเมินได้แล้วเนี่ย ที่เราสร้างจิตสำนึกโดยกลุ่มก้อน นะครับจัดอบรมของอบจ.ของจังหวัดของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่เนี่ย มันต้องประเมินแล้วว่ามันได้ผลแค่ไหน
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นจิตสำนึกเนี่ยมันอยู่ภายในแต่สิ่งที่จับต้องได้ว่าการทิ้งขยะไม่เป็นระเบียบการทิ้งน้ำเสีย
อืม
ลงแหล่งสาธารณะที่ไม่ถูกต้องเนี่ย มันลดน้อยลงไปเป็นนัยยะสำคัญอย่างไรกับในอดีต ผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะว่า
อืม
EEC เข้ามาเนี่ย ต้องเก็บข้อมูลตัวนี้นำเข้าเป็นฐานตั้งต้นไว้ก่อนว่า
อืม
ที่จะพัฒนาเป็น EEC ในตัวเนี่ย การลดขจัดมลพิษของจังหวัดระยองเนี่ย มันได้ผลมากน้อยแค่ไหน
อืม
เสร็จแล้วเข้าเป็นรูป EEC เต็มตัวเนี่ย มันเท่าเดิม
ครับ
มันลดลงหรือมันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเชิงสถิติทางวิชาการก็ต้องเอามาใช้แล้วล่ะ
อื
ในเมื่อในระดับพื้นที่เขาทำไปแล้ว
ม ครับ
ตั้งแต่ปี 2552 นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ตัว EEC เองเนี่ย ต้องมีนักวิชาการระดับทฤษฎีในการรวบรวมสถิติแยกประเภท
อื ม
EEC เองต้องมีคณะกรรมการทำงานที่รู้พื้นที่
ครับ
รู้คนรู้ปัญหา รู้แนวทางแก้ไขและรู้วิธีการป้องกัน
อืม อืม
ถูกไหมครับ EEC เอง ต้องมีเครือข่ายภาคประชาชนชุมชน ที่เกาะติดอยู่ในพื้นที่
อืม
ที่รู้เหมือนกันว่าโครงสร้างของชุมชนระยองตั้งแต่คนชายฝั่ง คนเมือง คนชายเขาเนี่ย วิถีชีวิตเนี่ยเขาดำเนินการยังไง
อืม
ก็คือไม่ใช่ว่านักวิชาการของ EEC หรือผู้บริหาร EEC ส่วนกลาง มากำหนดทิศทาง
อืม
โดยที่ไม่หารือกับคนประจำถิ่น
ครับ
แล้วไปหยิบยื่นยัดเยียดให้เขาปฏิบัติ มันก็ไม่ได้ผล
อืม
ถูกไหมครับหรือได้ผลก็น้อยเกิดการสูญเสียมากกว่า
ครับ
ผลลัพธ์ที่ได้ในเชิงบวก
อืม แล้วทีนี้ครับ จะมีประเด็นเรื่องของ EECI
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นในระยองด้วยนะฮะ
ครับ
ท่านประธานมองว่า ไอ้เรื่องนวัตกรรมเนี่ยมันจะมาช่วยงานด้านสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรบ้าง
ช่วยได้เยอะนะครับถ้า ต้นคิดของคำว่า EECI เนี่ย ที่จะก่อตัวจริงๆจังๆก็คือเฉพาะที่อำเภอวังจันทร์ถูกไหมครับ แล้วถ้ากลุ่มบุคคลเหล่านั้นน่ะ นะครับระดับมันสมอง นะในการคิดค้นนวัตกรรมทั้งหลายแหล่เนี่ย ถ้าคุณหารากเหง้าของ ประเด็นเชิงบวกและเชิงลบ ของจังหวัดระยองได้ ทุกกลุ่มคน นะกลุ่มพื้นที่ แล้วเอาไปเป็นโจทย์ ตั้ง นะ มันก็จะแก้ปัญหาได้เยอะและช่วยได้เยอะยกตัวอย่างเลย เอาให้เห็นภาพเลยขยะถังขยะสีสี ยกตัวอย่างว่าเอาถังขยะสีแดงบอกว่าเป็นถังขยะอันตรายหรือขยะติดเชื้อ
ครับ
แต่ถ้า เอาแก้วพลาสติก หรือกระป๋องเบียร์หย่อนลงไปเนี่ย ทำยังไงให้ถังลูกนั้นเนี่ยมันร้องหรือเซ็นเซอร์
อืม
หรือมันไม่อ้าปากถังรับ
อืมอืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ถ้าคนของ ECI เนี่ยมาเดินอยู่ที่ ศูนย์รวมขยะอบจ.น้ำคอก นะครับ หรือที่ห้วยยางหรือที่เทศบาลแกลง นะ แล้วมาดูเชิงกายภาพของขยะที่กองอยู่ ในหลุม ที่รอเผาเป็นพลังงานไฟฟ้า แล้วเอาไปสังเคราะห์ว่าที่เราสร้างจิตสำนึกปลูกฝังแล้วมี ภาชนะรองรับให้แยกเนี่ยแล้วมารวมกันอยู่อย่างไร แสดงว่าเราขาดอะไร
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนวัตกรรมตัวนี้ก็ต้องมาคิด นะ ขยะที่ เป็นขยะอินทรีย์ซึ่งเราบอกว่ามันย่อยสลายได้ทำปุ๋ยได้
ครับ
นะ แต่ติดมาอยู่ในถังขยะสีแดงเนี่ย
อืม
เราควรจะต้องจัดการยังไง ไม่ให้ขยะถังสีแดงเนี่ย
อืม
รับขยะอินทรีย์เข้าถัง
อืม
เห็นไหมครับผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นอย่าง
อืม
เหมือนกับต่างประเทศเนี่ยที่เราไปต่างประเทศกันเนี่ย เอาญี่ปุ่นแล้วกัน
ครับ
รถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นที่มีถังใส่ ขี้บุหรี่ตรงจุดที่ให้สูบบุหรี่ ผมไปกี่ทีกี่ทีก็ไม่เคยเห็นขยะอื่นอยู่ที่ ถังทรายที่รอเคลียร์บุรี
อืม
แต่ประเทศไทยมีครบ
<chuckles>
ใช่ไหม
ครับใช่ๆๆๆ
มีทั้งขี้บุหรี่มีทั้งไม้จิ้มฟันมีทั้งน้ำลาย มีทั้ง
เออ
อื่นๆอยู่ที่ถังขยะครบ
ครับ อืม
เห็นไหมครับเพราะนั้นนวัตกรรมทำอย่างไร ในการ detect ตรวจจับ และเซ็นเซอร์
อืม
alarm ในระบบเรื่องมลพิษ ที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือกำหนดไว้
อืม อืม
เห็นไหมฮะพอมายกตัวอย่าง
อืม
เรื่องน้ำมันรั่วเนี่ย
ครับ
อยู่กลางทะเล แล้วคนหมู่มากที่นั่งบริหารตอบโต้ภาวะฉุกเฉินน้ำมันรั่วในทะเลครั้งนี้ นั่งบริหารก็อยู่ในห้อง
อืม
คราบน้ำมันจาก อยู่ในพื้นที่ ไม่กี่ไร่หรือไม่กี่ตารางกิโลเมตร กลับขยายตัวมาเป็น 50-60 ไร่ แล้วขยายตัวสูงสุดจากภาพรายงานข่าวการแปลภาพ จากดาวเทียมของจิสด้า ขยายวงกว้างไป ถึง 32,000 ไร่
อืม
อันนั้นคือการแพร่กระจายของ คราบน้ำมันนะ
ครับ
ที่โดนน้ำยากับไม่โดนน้ำยา นะหรือคิดเป็นถึง51ตารางกิโลเมตร
อืม
ทั้งที่ มันรั่วครั้งแรกเนี่ยอยู่ ไม่ถึง10ไร่
อืม
นะเพราะนั้น นวัตกรรมของ ECI เนี่ยต้องจับประเด็นเหล่านี้ว่า
ครับ
เกิดเหตุฉุกเฉินตั้งแต่ในอดีตจนปัจจุบัน ที่แนวที่คำว่า EECI เนี่ย นะอุตสาหกรรมนวัตกรรมเนี่ย เราจะบริหารภาพรวมเหล่านี้อย่างไรโดยเอา บทเรียนเหล่านี้ไปถอดบทเรียนเสีย
อืม
นะครับเพราะนั้นบางเรื่องที่คิด เกินนอกกรอบไปสู่นอกโลก ก็ทำไป
ครับ
แต่เอาไอ้เนี้ยหน้าบ้านตัวเองเนี่ย
อืม
มีนวัตกรรมมาจัดการให้เรียบร้อยด้วย
อืม
เดินไปพร้อมๆกันแบบ ลากเส้นติดกันนะไม่ใช่คู่ขนานนะ เพราะชอบพูดกันว่าคู่ขนานแต่ว่าคู่ขนานเนี่ยแทบจะไม่เจอกันเลย
อืมต้องชิดเลย
ต้องชิด
อืม
ลากเส้นสองอย่างนี้ให้ชิดกันคือการจัดการ ประเด็นเชิงสิ่งแวดล้อม ด้วย นวัตกรรม ภายในประเทศในพื้นที่ กับ การพัฒนาในระดับสากล ต้องลากเส้นให้ติดกัน
ตรงนี้ถือว่าเป็นความคาดหวังที่เราคาดหวังกับ EECI หรือเปล่าครับ
ผมมาคาดหวังเลยแหละแต่ผมไม่รู้ว่ากลุ่มไหนคาดหวังเหมือนผมหรือเปล่า
อืม อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะสิ่งที่ EECI เกิดขึ้นเนี่ย มันต้องตอบสนองคนในพื้นที่ก่อนที่ใกล้ชิด ถูกไหมครับยกตัวอย่าง
ครับ
ใน EECI เนี่ย มีหลอดไฟอัจฉริยะ เต็มลานจอดรถเลยผิวจราจรใน EECI เนี่ยอัจฉริยะหมดเลย นะ รถวิ่งผ่านคนเดินผ่านไฟสว่างโล่เลย เกิด PM 2.5 เกินตรงไหนเกิด PM 10 ตรงไหนเกิดปั๊บ มันอารามให้เห็นเลยว่าจุดนี้กำลังมีปัญหาเรื่องฝุ่นละออง นะ ถามว่า แล้วในชุมชนที่รอบๆ ECI เนี่ยเป็นแบบนั้นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่า คิดไกลไปได้แต่คิดไกลนั้นต้องดูรอบข้างตัวเองด้วยว่าเขาคิดทันไหม
อืม
ถ้าเขาคิดไม่ทันเราต้องคิดแทนเขาแล้วทำให้ควบคู่กันไป
หรืออย่างที่พี่ทอมบอกคือต้องเดินชิดกันไป
ต้องชิดครับ ไม่ใช่ว่า นิคมใน EECI คือสวรรค์ แต่พอหลุดประตูหรือรั้วของนิคมนั้นเนี่ยกลายเป็นนรก
อืม
เปรียบเทียบไปชัดแบบนี้
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
เปิดประตู EECI ไปเนี่ยหอมตั้งแต่ประตู มีสวัสดีครับตั้งแต่หน้าประตูมีสเปรย์มาพ่นฆ่าเชื้อให้แต่หน้าประตูตั้งแต่ใต้ท้องรถยันรถ หรือพ่นกระทั่งคนอยู่ในรถฆ่าเชื้อ แต่ชุมชนรอบ EECI ยังเดินหากระป๋องแอลกอฮอล์กันไม่เจอ
อืม
พอนึกภาพออกใช่ไหมครับว่า
ครับ
ในส่วนตัวของผมผมคาดหวังอะไรกับ EECI
อืม แล้วทีนี้ครับพี่ทอมอาจจะได้เวลาน้อยไปหน่อยนะฮะ ก็อยากจะให้ ท่านประธานเนี่ยมองถึงในอนาคตจริงๆนะฮะในด้านสิ่งแวดล้อม ที่ท่านประธานตั้งใจเอาไว้เนี่ยนะฮะในพื้นที่ EEC ตรงนี้อยากที่จะมีการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างไรในอนาคตครับ
ก็ เรียนอย่างนี้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าการที่จะบริหารได้ถูกเป้าหมาย แล้วก็แก้ปัญหาได้ถูกต้องกับประเด็นปัญหาและการวางมาตรการได้ถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำ ต้องไปเอาข้อมูลเก่าในอดีต นะครับย้อนกลับไปเลย 20-30 ปีตั้งแต่มีโรงแยกก๊าซปตท.
อืม
โรงแรก และมีกลุ่มปิโตรเคมีก็คือ TPI โรงแรก แล้วมาเกิดกลุ่มปิโตรเคมีแห่งชาติคือกลุ่มที่2ที่มาบตาพุด จนกระทั่งเข้าสู่โหมดของคำว่า EECI เนี่ย ประเด็นปัญหาดั้งเดิมรากเหง้าเนี่ยคืออะไรแล้วบริหารจัดการไปแล้วหมดหรือยังอย่างไร แล้วที่ยังเหลืออยู่ทำไมมันเหลือเพราะอะไร เพื่อ ตั้งรับกับ ประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดตามมาใหม่
อืม
นะครับ ดังนั้นยกตัวอย่างของการน้ำมันรั่วเคสของ SPRC ไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรก นะครับ แบบรุนแรงเกิดขึ้นครั้งแรกคือของกลุ่มปตท.
อืม
เมื่อปี 2556 นะครับ
ครับ
และปีนี้ปี 2565 ก็มาเกิดซ้ำแล้วก็เกิดที่จุดเดียวกันด้วย
ครับ อืม
แล้วการ ให้ข้อมูลก็ยังคลาดเคลื่อน เหมือนปี 2556
อืม
ตลอดจนมาตรการการจัดการไม่ให้ มวลก้อนน้ำมันดิบที่รั่วออกมานั้นแพร่กระจายไปสู่ชายหาด หรือปนเปื้อนในเนื้อน้ำทะเลตั้งแต่ผิวน้ำกลางน้ำจนที่พื้นทะเล ก็ยังเหมือนปี 2556
อืม
ก็แสดงว่า ช่วงเวลา 2556 เป็นต้นมา
จนถึงปัจจุบัน
หลังจากเหตุการณ์สงบแล้ว เราไม่มีการถอดบทเรียน
บทเรียนอืม
ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้การตอบโต้ภาวะฉุกเฉินแล้วไม่ให้มีผลกระทบวงกว้าง ออกไป เราควรต้องมี
อืม
1 2 3 4 อย่างไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมอยู่กับเหตุการณ์วันที่ รั่วในครั้งนี้ คือเริ่มรั่วตั้งแต่คืนวันที่ 25 มกราคม 2565 ผมก็ได้
ครับ
รับโทรศัพท์จากท่านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษท่านอรรถพลเจริญชันษา
อืม
ให้ผมสแตนบายในพื้นที่แล้วก็เข้าร่วม นะ ตั้งแต่วันที่ 26 จนถึงวันที่ 30 มกรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ประมวลภาพได้ว่า สิ่งที่เราเคยเจอแล้วเราก็ปฏิบัติกันในปี 2556 เนี่ย เอามาใช้ได้น้อยมาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยากให้ EC เตรียมการก็คือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสักชุดหนึ่ง แล้วมาถอดบทเรียนของปี 2556 แล้วก็ ปี 2565 เอามาดูกัน ว่าเราเตรียมอะไรแล้วใช้ได้ผล
อืม
เราเตรียมอะไรแล้วไม่ได้ผล แล้วเราจะต้องเติมอะไร ถ้ามันเกิดอีกมันอาจจะมีหลายเสียงครับ
อืม
เฮ้ยประธานสตม.จังหวัดระยองมึงกังวลมากไปหรือเปล่าคิดมากไปหรือเปล่า10 ปีเกิดครั้งหนึ่ง คุณรู้ไหมครับว่า สิ่งที่ตกค้างเมื่อปี 2556 ในระบบนิเวศสิ่งแวดล้อม มันเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวได้เนี่ยในช่วง
อืม
7-8 ปี หลังจากที่ คราบของน้ำมัน และ การปนเปื้อนของเคมีที่ใช้ในการขจัดคราบน้ำมัน เสื่อมตัวลงหรือหมดฤทธิ์
อืม
คุณรู้ไหมครับ หินมังก้อนเนี่ย ที่อ่าวพร้าว หรือที่ปากคลองแกงเนี่ย หาดดวงตะวันที่เคยได้รับผลกระทบจากน้ำมันดิบและสารเคมีเนี่ยไปกองอยู่ ยังสะอาดอยู่เนื่องจากไม่มีสัตว์น้ำแม้แต่เพียงเนี่ยมาเกาะเลย
อืม
นะ เนี่ยผมอยากจะให้คณะกรรมการ EEC เนี่ยที่จะเตรียมดูแลเรื่อง ความปลอดภัยและชีวอนามัยเนี่ย ของสิ่งแวดล้อมและมนุษย์เนี่ย ไปเก็บข้อมูลเก่า
อืม
แล้วมาเป็นโจทย์ตั้งไว้
อืม
โดยเอาเหตุการณ์2ครั้งเนี่ยมารวมกัน แล้วมาปรับปรุงแก้ไขวางมาตรการป้องกัน ซึ่งเราบอกว่าอุบัติเหตุ มันคือบางเรื่องไม่สามารถป้องกันได้
อืม
ไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่ แต่ถามว่าถ้าเรารู้ทันมัน ความรุนแรงของผลกระทบหรือการปนเปื้อนเนี่ย มันก็จะลดน้อยลงถูกไหมครับ
อืมครับ
ถ้าเราสามารถที่จะ ตอบโต้ภาวะฉุกเฉินนั้นได้ทันท่วงที
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
นะแล้วก็ขบวนการสิ่งที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันสามารถจัดการได้จากวงกว้างให้แคบได้ทันที
อืม
ผมมองอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
กระบวนการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภาค EC เนี่ย ควรจะต้องตั้งกลุ่ม ตั้งแต่ กลุ่มผู้บริหารระดับนโยบาย จังหวัดนะครับผู้ประกอบการ ผู้นำของท้องที่ท้องถิ่น และภาคประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่
ครับ
แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน กลุ่มเฝ้าระวังแจ้งเหตุ กลุ่มสนับสนุนปฏิบัติการกำจัดเหตุ กลุ่ม ที่ จะ ให้นโยบาย นะหรือเรียกว่าฝ่ายเสเนี่ย
ครับ
มันต้องชัดเจนได้แล้ว
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะนั้น EEC ต้อง พัฒนาเรื่องรูปแบบนี้ไอ้ที่พัฒนาอุตสาหกรรมก็เดินหน้าไป
อืม ครับ
ไอ้สิ่งที่ต้องเตรียมเพื่อป้องกันหรือตอบโต้ภาวะฉุกเฉินก็ต้องเตรียม
ครับ
นะครับ
อืม
กลุ่มคน ที่ต้องช่วยกันทำงาน ก็ต้องเตรียม
อืม นี่ครับท่านผู้ชมถือว่าเป็นแนวทางที่ชัดเจนจากประสบการณ์ที่ลงพื้นที่จริงอยู่ในพื้นที่มายาวนานนะครับของท่านประธานก็ทำให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่า จริงๆเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์นะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ อย่างที่ท่านประธานบอกเนาะถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีหรือมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่เหตุจะเกิดและเมื่อเหตุเกิดเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมให้เสียหายหรือสูญเสียได้น้อยที่สุดเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีนะครับเพราะว่าเมื่อเสียหายครั้งหนึ่งหรือเกิดเหตุขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยความสูญเสียเนี่ยเกิดขึ้นหลากหลายมิติมากนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ด้วยครับจากข้อคิดของท่านประธานทสม.จังหวัดระยองครับซึ่งท่านให้ไว้ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยในรายการและคงได้รบกวนในครั้งต่อไปอีกนะครับขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับหมดเวลาของรายการคุยหลังข่าวแล้วนะครับเราสองคนครับขอลาท่านผู้ชมไปพร้อมๆกันนะครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ